เข้มปลื้มหนักมาก ติ๊กอั้มยกเค้กเซอร์ไพรส์วันเกิด กลางกองละคร เข้มหัสวีร์ยิ้มแก้มปริปลื้มมาก ติ๊กเจษฎาภรณ์และอั้มพัชราภา ยกเค้กเซอร์ไพรส์วันเกิด ฉลองอายุครบ 25 ปี กลางกองละคร ลมพัดผ่านดาว น่ารักอบอุ่นสุดๆ ทำเอาพระเอกหนุ่มสุดฮอต เข้มหัสวีร์ ภัคพงษ์ไพศาล ถึงกับยิ้มแก้มปริกลางกองละคร ลมพัดผ่านดาว เมื่อผู้จัดละครป้ายแดง ติ๊กเจษฎาภรณ์ผลดี แห่งค่ายดรีมเมอร์โซไซตี้ครีเอชั่น แท็กทีมนางเอกซุปตาร์อั้มพัชราภาไชยเชื้อ พร้อมด้วยเหล่านักแสดงอาทิ ดี้ ชนานานุตาคม ใหม่ภวัตพนังคศิริ และผู้กำกับคนเก่ง ต่อสุภชา ครุฑนาค ถือเค้กเซอร์ไพรส์วันคล้ายวันเกิดย้อนหลัง 21 สิงหาคม อายุครบ 25 ปีให้หนุ่มเข้ม ก่อนจะปิดท้ายด้วยคำอวยพรดีๆ จากพี่ๆน้องๆนักแสดง เข้มหัสวีร์เปิดใจว่า วันนี้เซอร์ไพรส์จริงๆครับ ผมแทบจะไม่ได้คาดหวังเลย ครั้งนี้เป็นครั้งแรก ที่ทุกคนทำเซอร์ไพรส์สำเร็จ เนียนมากครับ พี่อั้มบอกว่าจะไปเข้าห้องน้ำ แล้วกลับมาก็ Happy Birthday ยิ้มก็ตกใจครับ ขอบคุณพี่ติ๊ก ขอบคุณพี่อั้ม และพี่ๆทุกคนด้วยที่เมตตาครับ ปีนี้ผมอายุ 25 แล้ว ซื้อของชิ้นใหญ่คือรถให้ตัวเองไปแล้ว หลังจากนี้ก็คงจะต้องตั้งใจทำงาน สิ่งที่คาดหวังในปีนี้ก็อยากให้แฟนๆ ได้ติดตามผลงานของผม รวมถึงเรื่องละคร ลมพัดผ่านดาวด้วยครับ มีฉากน่ารักๆและความโรแมนติกเยอะมากครับ ขอขอบคุณภาพติ๊กเจษฎาภรณ์ อั้มพัชราภา เข้มหัสวีร์ ภาพและแหล่งข้อมูลข่าว sanook.com ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ